ท่านสาธุชนมุทบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอเก็บตกเรื่องวิโุระบัณฑิตต่อไปหวังว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายคงจะยังไม่เบื่อเพราะว่าวันก่อนได้พูดรูดมหาราชแต่ความจริงมันเหนื่อยจัดบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ตอนนี้เพราะว่าร่างกายมันแก่เกินไปตอนนี้งดที่แล้วมาก็เก็บตกแต่เก็บไม่หมด <c oughs> วันนี้ก็ขอเก็บต่อว่าตอนหนึ่งที่ท่านวิทุระบัณฑิตได้กราบทูลพระเจ้ากรรพยะ <c oughs> ว่าผู้ครองเรือนถ้าปฏิบัติได้ดังนี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้โปรดโปรง เป็นผู้มีการสงเคราะห์ดีไม่มีการเบียดเบียนมีคำสัตว์และก็ไม่ต้องเศร้าโศกในภายหน้า <c oughs> เป็นนั้นว่าถ้อยคำที่กล่าวว่าในวันก่อนถ้ามีธุระบัณฑิตถ้ามาซ้อมไว้ท <c oughs> ่านมาซ้อมแต่วันนี้จะขอซ้อมอีกสันนิดดีไหม <c oughs> ซ้อมเพราะว่าถ้อยคําอย่างนี้เราฟังนี่ยากที่ท่านขอซ้อมต้นนี้ถึงนะเล่าตลอดว่าเมื่อท่านพระเจ้าโกรพยะต้องการทำของคารวาสว่าปฏิบัติยังไงจึงมีความสุขวันนี้ไม่ไม่จอยนะเล่าเรื่องตลอดไม่ว่าท่านวิทุระบัณฑิตก็บอกกราบทูลว่าผู้เป็นกระหัต <c oughs> อยู่ครองเรือนจะต้องประพฤติอย่างไรจึงจะปลอดโรงจรึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สงเคราะห์ดีเว้ยจาการเบียดเบียนมีคำสัตว์เวลาจากโลกนี้ไปแล้วจะได้ไม่เศร้าโศกนี่เป็นปัญหาที่พระราชาทรงถามท่านมีธุระบัณฑิตก็บอกว่าผู้ครองเรือนไม่ควครคบหญิงสาธารณะมาเป็นพัญญา ไม่ควรบริโภคอาหารมีรสอร่อยแต่ผู้เดียวรักษาศีลประพฤติตามทํานองครองธรรมรักษาวงศ์ตระกูลไว้วัฒนาถาวรไม่ประมาทในกิจการทุกอย่างมีเหตุมีผลเป็นยุติธรรมไม่แข็งกระด้างต่อผู้ใหญ่ไม่เย่อหยิ่งด้วยความถนงตน ประกอบตรกิจที่เป็นพุทธเเป็นสุจริตธรรมพูดแต่ถ้อยคําที่น่าฟังก่อให้เกิดไมตรีสงเคราะห์ญาติมิตรตามสมควรให้ความช่วยเหลือในทางการงานและการเงินที่เธอจะช่วยได้ไม่ดูได้สมสมาคมกับผู้มีศีลเป็นพหุสูตรคือทรงจำดี และปฏิบัติบำรุงสมณะชีพรามเป็นนิดผู้ครองเรือนปฏิบัติได้อย่างนี้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลอดโรงเป็นผู้มีการสงเคราะห์ดีไม่มีการเบียดเบียนมีคำสัตว์และไม่ต้องเศร้าโศกในภายหน้านี่ขอย้อนนะ <c oughs> <c oughs> เว้นว่าตอนนี้มาย้อนกันท้งสามวาระ ทอดาเพราะว่าเป็นพระรพุทธพจน์บทพระบาลีที่องค์สมเด็จเปชินสีบรมศาสดาส,สัมมาสมพุทธเจ้าทรงสรงเคราะห์อาตมาเห็นว่าอาตมาเองก็ไม่มีปัญญาอธิบายแบบนี้เมื่อมาจดเจอจุดนี้เข้าก็ดีใจคิดว่าได้มีโอกาสศึกษาไปพร้อมๆกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท นี่เป็นนั้นว่าญาติโยมพุทธบริษัทคงจะเข้าใจบางท่านที่คิดว่าอาตมานี้มีความรู้มีความเลิศประเสริฐในการปฏิบัติแต่ความจริงยังไม่ใช่เนื้อแท้จริงๆอาตมาคิดว่าอย่างดีที่สุดอย่างประเสริฐที่สุดอาตมาคงจะใกล้ๆกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท แต่อาจจะมีหลายท่านที่ท่านมีความดียิ่งกว่าอาตมาอาตมาทราบแต่ว่าท่านเป็นคราวาัตเพศของพระก็ห้ามไม้แต่ใจนับถือใจมีความเคารพดัง <c oughs> <c oughs> นั้นวาจาใดที่กล่าวไปในด้านธรรมะของชาดกถ้ามงเอิญบางเอิญจะไม่ละเอียดไม่เป็นที่ถูกใจก็ต้องขอภัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟัง วันนี้ก็เล่าเรื่องต่อไป <c oughs> ว่าเมื่อเมื่อท่านธุระบัณฑิตบิธุระบัณฑิตสแสดงจบลงแล้วก็ลงจากธรรมาทถ,ถวายความเคารพกับพระราชาใี่ย้อนตอนต้นไปนิดหนึ่งนะถ้าพระราชาพร้อมไปด้วยพระราชาร้อยเอ็ก็เสด็จกลับพระราชนิเวศท่านวิธุระบัณฑิตก็จะกลับไปยังเคหะของตน แต่ทว่าปุณนกะยักเขากล่าวว่านี่ความจริงตอนนี้วันก่อนกล่าวมาแล้วแต่ย้อนหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการประสานกันเ <c oughs> ต่งกล่าวว่าท่านต้องไปกับข้าพไปเจ้าทว่าพระราชาเนี่ยพระยาทานท่านให้แก่ข้าพไปเจ้าแล้วท่านตกเป็นเจ้าของข้าพไปเจ้า ไม่ว่าท่านเนี่ยตกเป็นของของข้าพเจ้าแล้วเขาจะจะหอบจะหิ้วไปไหนมันก็ได้ไม่ใช่ว่าจะทําอะไรตามใจท่านได้นี่ท่านกล่าวเขากล่าวต่อไปว่านี่ข้าพเจ้าเป็นนายของท่านนะท่านจงปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่น,นายของตนแน่เอาคนนั้นแล้วนายใหม่วิสัยของมันดิที่แท้จริง ย่อมทำตนให้เป็นประโยชน์แก่เจ้านายของตนอุนนักกยักษ์ถึงแปลงเป็นคนเขาพูดมีคำคมไม่น้อยพุนนกยักษ์นี่เป็นใครตอนจบเรื่องจะรู้พระพุทธเจ้าจะจำนวนชาติดกให้ว่าใครมาเกิดเป็นอะไรเป็นนั้นว่าท่านมีรู้ท่าวีธุระบัณฑิตก็ตอบว่าดูก่อนท่านมานพู้เจริญ ข้อนั้นข้าพเจ้าทราบดีแต่ขอท่านได้โปรดพักในเรือนข้าพเจ้าสักสามวันก่อนความจริงนะข้าพเจ้าได้ทำประโยชน์ให้แก่ท่านมากอยู่แล้วเพราะว่าข้าพเจ้าพูดความจริงก็เป็นประโยชน์แก่ท่านโดยที่ไม่เห็นแก่พระราชาทำให้ท่านได้ตัวข้าพเจ้าด้วยความเป็นจริงไม่ใช่โดยอย่างอื่น อันี้ข้อนี้จงรู้ไว้เถิดว่าข้าพเจ้าเนะ่ะมีคุณแก่ท่านมากแล้วเพราะเหตุว่าเพราะเหตุเช่นนั้นท่านจงยับยั้งไว้ก่อนพอที่ข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสสอนบุตรพัญญาข้าพเจ้าบาังเพราะการที่จะจากไปเนี่ย <c oughs> มันก็ไม่แน่นักนี่ว่าจะได้กลับมาเมื่อไรหรือไม่ได้กลับ ฉะนั้นก่อนที่จะไปท่านที่เป็นบุตเป็นพญญาคนจะมีความไว้อะไรสั่งเสียกันบ้างในวาระสุดท้ายของชีวิตท่านบุณกยะได้ฟังแล้วก็เห็นจริงท่านจึงได้คิดว่าแม่ท่านบัณฑิตคนนี้เนี่ยพูดจริงตรงไปตรงมาจริงๆเป็นคนที่มีบุญคุณแกเรามากถ้าแม้หากว่า จะให้เราพักอยู่ก่อนเนสักเจ็ดวันหรือว่าจะให้อยู่สักครึ่งเดือนคือสิบห้าวันเราก็อยู่เมื่อคิดแล้วจึงกล่าวว่านี่ท่านตามใจเถิดนะจะให้เราอยู่แล้วก็อยู่สามวันเราก็อยู่เจ็ดวันเราก็อยู่สิบห้าวันเราก็อยู่อยู่เพื่อความสุขใจของท่านในฐานะที่ท่านเป็นคนดี ทั้งนี้ก็เผื่อว่าเมื่อท่านได้ไปแล้วอยู่ข้างหลังจะได้มีความสุขที่คนอยู่ข้างหลังนะเมื่อเขาพูดแล้วก็เข้าพักอยู่ในเรือนของท่านวิทุระบัณฑิตนั่นเอง <c oughs> สำหรับท่านวิทุระบัณฑิตก็ได้การต้อนรับแก่ปุลนักยักษ์เป็นอย่างดีให้พักในห้องโถงใหญ่อสง่างามเพียบพร้อมบริเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งปวง แล้วก็มีนางบำเรอร่างงามโดุเดยเทพกัญยาให้อยู่ปฏิบัติโนโดฟันแค่จนเพียงพอไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องตลอดจนแต่งการขับฟ้อนรำขับร้องและมีดนตรีเพื่อขับกล่อมให้มีจิตรื่นรมด้วยแล้วตนเองก็ไปหานางอโนชาผู้เป็นปัญญา และเจนีบอกจึงได้เรียกให้บทธินดามาพร้อมกันแม้ดูท่านทำนะนี่ความเป็นบัณฑิตของท่านนะ่ะเป็นบัณฑิตจริงๆถ้าบัณฑิตอย่ามโหสถนี่ท่านไมณฑิตแตะคนอื่นเลย <c oughs> ไม่ได้กล่าวร้าวคนอื่นเลยถ้าไม่ได้ค้านความจริงสักอย่างน่าฟังแล้วก็น่าคบแล้วก็น่าคิดแล้วก็น่าปฏิบัติตาม เป็นอันว่าเมื่อทุกคนในบ้านของท่านวิทุรบัณฑิตทราบเรื่องราวทุกอย่างแล้วนี่ก็เต็มไปด้วยความเศร้าใจเมื่อมาประชุมพร้อมกันต่อหน้าบินดาด้วยใบหน้าอันนองไปด้วยน้ำตาแม่ธุระบัณฑิตเองก็ทนฝืนการซื่ออื้นไว้ไม่ได้สวมกอดบุทธิดาไว้ด้วยความอะไรรักเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเมื่อพอตั้งสติได้แล้วก็กล่าวว่านี่เราต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาในญาติโยมพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าปิยโตชายเตโซโกความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักนี่คนรักที่จะจากกันโดยเฉพาะพ่อกับลกูกสามีกับพัญญา แล้วก็เพื่อนกับเพื่อนอันเป็นที่รักจะจากกันก็มีความอะไรเสียใจกันเรื่องธรรมดาเจนนันองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าจทรงสอนว่าถ้าเรายังมีความอะไรรักมีความเยื่อใยอยู่ในกิเลสเพียงใดความผ่องใสของใจยังไม่มีกับเราเพียงนั้น เป็นนั้นว่าอธิบายเลยเรื่องจะไม่จบท่านยินสั่งให้ตัดความอะไรในร่างกายเสียเพื่อปณนิพพานเป็น,นั้นว่าต่อมาพระราชาได้พระราชทา,านตัวให้อ,อได้พูดไปนะพราะตั้งสติแล้วก็บอกกับลูกว่าบอกเกินลูกกับเมียว่านี่ลูกรัก และพัญญาที่รักพัญญาเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้หนูที่รักเธอที่รักน้องที่รักและขวัญใจที่รักอะไรก็ไม่ทราบเนาะไม่เคยมีพัญญากับเขาอ่ะพูดยังไงพัญญาจีจะชอบใจนี่ไม่รู้เหมือนกันแต่บางทีเขาจะเกินให้พระรู้หมดเขาไปถอยจะไปถามนกยุงที่บินอยู่ในอากาศ ว่าก้นมหาสมุทรมีอะไรบ้างและไปถามปลาวานที่จมในน้ำลึกว่าบนอากาศมีอะไรบ้างมันจะตอบถูกที่ไหนนี่จะถามพระว่าพูดยังไงพัญญาจึงจะชอบใจก็พระไม่เคยมีพัญญาถ้าว่าไม่ได้ถ้าไปถามพระญ,ญี่ปุ่นบางทีท่านรู้เหมือนกันเพราะว่าพระญี่ปุ่นท่านมีพัญญา <c oughs> ถ้าถามพระไทยและก็ขอจนด้วยกล่าวไม่สามารถจะตอบได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออาตมาสำหรับท่านอื่นท่านอาจจะมีความฉลาดมากกว่านี้อาตมาก็ขอยอมรับท่านเป็นนั้นว่าเมื่อพอท่านตั้งสติได้ท่านก็กล่าวกบทพัญญาว่าพระราชาได้พระริยทานตัวตัวเราให้แก่มานพผู้ชนะจักร แต่ผู้ชนะศสกกาในการพนันเราจะมีโอกาสอยู่ในบ้านนี้เพียงสามวันเท่า <c> น <oughs> ั้นนี่ท่านจะรู้หรือเปล่าก็ไม่ทราบว่าปุณนะกยักษ์เนี่ยแกมีความเข้าใจผิดจากนั้นก็จะต้องไปกับท่านมานพพ่อไม่อาจจะทราบได้ว่าเขาจะพาพ่อไปไหนและจะทำอะไรบ้าง พ่ออยาอยจะสั่งสอนข้อวัดปฏิบัติบาปประการใบแม้น่าชื่นใจในเรื่องนี้นะเพื่อเจนได้เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันพวกเจ้าให้มีความปลอดภัยเมื่อพระราชาต้องการกัญญาณมิตรฟังให้ดีนะก็คงจะตรัสถามพวกเจ้าว่ามีความรู้เกี่ยวกับธรรมะเก่าๆอะไรบ้าง นี่ในฐานะที่เป็นลูกบัณดิตลูกที่คนที่มีความสามารถนะเมื่อพ่อทำอะไรก็ควรจะศึกษาตามนั้นเผื่อไว้เพื่อใครเขาถามหรือไม่เช่นั้นก็เพื่อกับตัวเองจะได้ไปพิปปิบัติให้เกิดประโยชน์บิดาของเจ้าได้เคยสั่งสอนอะไรไว้เมื่อพู้เจ้ากราบทูลที่พ่อสอนไว้ แล้วก็ถ้าหาพระองค์พอพระทัยจะตัดว่าพวกเจ้าจงมานั่งบนอาสนะเสมอกับเรานี่เถอะเจ้าจะต้องจำไว้ว่าขึ้นชีวราชตะกูลน,นั้นจะมีผู้ใดตีเสมอไม่ได้เป็นอันขาดเจ้าจะต้องกราบทูลว่าขอพระองค์อย่าตรัสอย่างนั้นเลยเพราะว่าถ้าหากว่าข้าพระองค์จะทำดังนั้น ก็จะหาชอบด้วยประเพณีใหม่ด้วยธรรมดาสุนักจิ้งจอกจะไปนั่งอาสนะเสมอกับพระยาสีเป็นการไม่สมควรแล้วก็ยัพายกันนั่งอยู่ในที่เฝ้าตามสมควรกับฐานะของตนของตนมาท่านสอนดีนะว่าเป็นเด็กอยาตีเสมอผู้ใหญ่ เราเป็นคนมีฐานะเช่นใดจงทรงตนในฐานะเช่นนั้น <c oughs> <c oughs> ถ้าอย่างานาั้นแล้วก็แหมเอางี้ก็แล้วกันคำสอนของท่านดีขออ่านขอว่ากับตามท่านต่อไปเป็นอนุว่าเมื่อท่านธุระบัณฑิตได้กล่าวเตือนเช่นนี้แล้วจริงได้บรรยายราชวัฒ ราชาวสดีราชาวสดีธรรมคือได้บรรณาเอา,อางี้ดีกว่าเมื่อวิท่านพิโทุราบันดิตกล่าวเตือนชนนี้แล้ว <c oughs> บาลีท่านฟังฟังบาลีนะมันตีทำรรความตีความหมายให้ท่านฟังไม่เข้าใจจะขอพูดเป็นภาษาไทย,ไทย ว่าเมื่อท่านมีธุระบัณฑิตกล่าวเตือนชนิดแล้วจึงได้บรรยายธรรมของข้าราชการ <c oughs> เป็นกล่าวว่าข้าราชการที่ประจําพระราชสํานักเมื่อพระเจ้าอยู่หัวยังไม่ทรงทราบความสามารถอันนี้จะค่อยๆพูดไปพูดชา้า ก็ยังไม่พระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์อย่เองเป็นธรรมดาอันนี้ต้องจำํำเขาต้องดูความสามารถกันน่อนและข้าราชการยังกล้าจนเกินพอดีแนะ่เป็นข้าราชการอย่ากล้าจนเกินพอดีนะเมื่อกี้พลาดไปว่าเป็นข้าราชการอย่ากล้าจนเกินพอดี ก็แล้วก็จงอยากขลาดจนเสียราชการอันนี้หวังว่าบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทเข้าใจและคนที่เพิ่นเป็นข้าราชการก็คิดว่าคงฉลาดแต่ก็ไม่แน่นักนะไม่แน่นักเาว่าถ้าคนมีความระมาดก,ก็ไม่แน่นักว่าจะฉลาดพอ,พอสมควรกกบฐานะนของตน เป็นนั้นว่าอย่าประมาทในราชกิจแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ตามต้องระมัดระวังไว้เสมอต้องถือว่าเป็นเรื่องสําคัญทุกเรื่องเมื่อพระเจ้าจอยู่หัวทรงทราบคุณสมบัติว่าเป็นคนมีศีลมีความประพฤติดี มีปัญญารอบรู้และก็มีความบริสุทธิ์ในใจจริงแล้วย่อมทรงวางพระราชนันไทยไม่รังเกียจว่าของท่านต่อไปเพราะไม่ยากและก็จงปฏิบัติราชกิจโดยเที่ยงธรรมไม่มีความนํำเอียงไม่ปฏิบัติเสมออขาต้นปฏิบัติให้เสมอต้นเสมอปลาย ดนุ่ยจตราชูที่เที่ยงตรงเช่นั้นแม้ท่านสอนเพราะนะ <c oughs> และก็จงศึกษาให้ฉลาดรอบรู้ในราชกิจที่ทรงรับใช้ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนต้องปฏิบัติให้สำเร็จตามพระราชประสงค์โดยรวดเร็วนะโดยรวดเร็วก็เรียบร้อยนะ นี่หมายความทางานเร็วด้วยแล้วก็เรียบร้อยด้วยแล้วทางานทุกอย่างตามภาระนาทีจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ตามกลางคืนทําได้ไม่ต้องมีโอเวอร์ไทก็ได้เพราะว่าการทำทำไร่ไทานายของเรากลางคืนเราทำได้เราเที่ยวกลางคืนเราเที่ยวได้ เราไปสนุกกลางคืนไปยุ่งไปยากจราทำได้เพราะราชการสั่งบอกต้องมีโอเวอร์ไท์เอากาแย่นะเป็นนั้นว่าทางที่เขาปูล,ลาดไว้เพื่อเสน็จพระราชดำเนินแม้จะทรงในญาติให้เดินก็ไม่ควรจะเดินบนนั้นเครื่องอุปโภคบริโภคอันใดที่เป็นของพระเจ้าอยู่หัวอย่าพึงใช้ให้ทัดเทียมกับพระองค์ เป็นอันขาดเพราะว่าจะทรงพิโรธผู้กระทำสิ่งที่เสมอกับพระองค์เนี่นะเห็นไหมในวิธีการหนึ่งต้องเดินข้างหลังพระองค์และปฏิบัติตำกว่าพระองค์ให้ปฏิบัติตำกว่าการจะธอะไราญเวทีเสมอเป็นนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกเวลาและทุกประการเสื้ออาภร์ เครื่องประดับรูปไล่ไม่ควรใช้สอยทัดเทียมกับพระองคอ์นี่ต้องคิดนะ <c oughs> ต้องคิดนะเอออันนี้นจะพูดไปเลยมันลำบากต่อไปตลอดจนั้ากับปฏิกิยาการจะพูดจาก็ต้องทำให้ต่างออกไปอย่าให้เหมือนกับพระองค์ท่านจิงจะพ้นราคีไม่มีโทษแม่ อันนี้ไม่ขอย้อนนะเพราะว่าพ,พูดช้าๆอยู่แล้วนะ <c oughs> ถ้าชอบใจก็หาเทปไปฟังก็เลยกันนแล้วก็ต่อไปนะถ้าว่าต่อไปเวลาที่เสด็จเล่นอยู่กับโมออม,มัดมีพระสนมกำนันเฝ้าแหนอยู่ด้วยอย่าสแสดงอาการทอดสนิทกับสนมกำนันนันนสำคัญมากสำคัญมากอย่าอย่าะชู อย่าให้ฟุ้งซ่านขันนองกายวาจาให้เสียจริยาของข้า,ขาวเฝ้าก็าต้องสำรวมอินทรีย์มีอธิยาสายสุจริตต่อพระองค์แม้ในที่รับก็อย่าได้จินจาปราศัยเล่นหัวกับพระสนมจะเป็นทางให้เกิดการระแวงสงสัยอันไม่บังควรเกิดขึ้นได้โอ้โห <c oughs> นี่ท่านละเอียดจริงๆนนบรรดาญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงน่าจะลอกเก็บไว้ไปจำบ้านนะ้วต่อไปท่านกล่าวสอนต่อไปว่าอย่าลอบเอาพระราชทรัพย์อย่าพระคขังหลวงอย่าเป็นการเสียสัจจะตัดประโยชน์แล้วก็มีโทษมหันคือมหันก็โทษมาก อย่าเด้งในการหลับกันนอนอันเป็นลักษณะของคนเกยจคร้านไม่สมควรในก,การงานที่จะพึงมอบหมายให้แล้วก็อย่าดื่มสุราจนเมาไมายจนทําให้เสื่อมเสียศักดิ์ศรีของผู้ดีเอ้น่าจํานะอย่าฆ่ามราคีคือฆ่าสัตว์ที่โปรดปรานใหเน้เป็นที่ขุนเคืองพระราชหฤทลไทย เพราะว่าเป็นการฝืนพระราชอำนาจขาดความเคารพพระแท่นที่ประทับทั้งในรถทั้งในเรืออย่าท่านลงตนว่าเป็นคนโปรดแล้วก็ขึ้นไปร่วมจะต้องมีไหวพริบในอกิจอุปถากอุปถาคแปลว่าการปฏิบัติอย่าเฝ้าให้ไกลนักหรืออย่าให้ไกลนัก ควรเฝ้าแต่พอทอดพระเนตรเห็นถนัดและก็พอได้ยินพระราชดำรัสที่ตรัสใช้เอ,อย่านั่งให้ชิดเกินไปอย่าอยู่ให้ใจไกลเกินไปนะอ๋อดีจริงๆท่านสอนต่อไปว่าจงอย่าชะล่าใจว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นเพื่อนของเราน่อย่าระวังระวังนะเพราะว่าพระราชาพี่รอดไว หมายควาพระราชาในโกรธไวเหมือนกับในตากระทบผงให้กระตายกระทบผงแป,ป๊นบนึกระพริบทันทีพระราชาอาจจะโกรธไวก็ได้มันมีโทษของจรนงถ้าไม่ประโยชน์มากท่านสอนต่อไปว่าจงอย่าถือตัวว่าเป็นนักปรา์ราชบัณฑิตที่ทรงโปรดกล่าววาจาจ,จ่งจาบหยาบคายในขณะที่ประทับต่อหน้า ตอนหน้าราชสมาคมให้เป็นการท่านลงอดดีจะมีภยัยนี่ไหมนะว่าเด็กจงยาสอนผู้ใหญ่จึงเกินไปก่อนจะสอนดูตัวเสียก่อนว่าแค่นี้ถูกไหมน่าจะถูกแล้วว่าไปอีกท่านว่ายังไงแม้จะได้รับอนุญาตพิเศษให้เข้านอกออกไดในได้ไม่ว่าจะเป็นเวลาอะไรก็ตาม ก็อย่าวางใจในพระราชฐานเพราะว่ากรณีที่ไม่บังควรจะต้องได้รับพระราชอนุญาตเสียก่อนนะในกรณีที่น่ไม่ควรจะต้องได้รับอนุญาตจากพระราชเาสียก่อนเพราะว่าพระราชาเป็นประดุนเป็นประดุดจเจหนึ่งว่าไฟอย่าได้ประมาทต้องมีสติตําดงตนให้เป็นคนรอบคอบเมื่อทรง พระราชทานยกย่องพระราชโอรสหรือพระราชวงศ์ก็ไม่ควรด่วนที่จะเพชรทูลคุณหรือโทษจะนิ่งควรจะนิ่งอยู่ก่อนหมายความว่าท่านจะสมโปรดปรานยกย่องใครก็ตามคนนั้นจะดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีก็ไม่ควรค้านถ้าดีก็อย่าเพิ่งยกมองดูเหตุมองดูผลซะก่อน ว่าสิ่งที่ตนจะพูดนะ่ะมันจะควรหรือไม่ควรแม่น่ารักจริงๆท่านพูดสวยท่านพูดเพราะน่าศึกษาเอาฟังกันต่อไปเมื่อจะทรงพระเยทานปูนบำเหน็จรางวัลความดีนะีความดีความชอบในขรายการคนใดก็ไม่ควรจะทูลขัดตัดลาบของบุคคลผู้นั้นเห็นไหมไม่ทั้งนี้ไม่ว่าใครทั้งหมด ถ้าเขาจะรับบําเหน็จบางวันก็ปล่อยเขามันเป็นเรื่องความดีที่เขาจะพึงได้บางทีเขาจะดีเพื่อการระจบสอพอขช่างมันเป็นเวลาที่เขาจะได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพื่อให้เป็นคนมีจิตอ่อนโยนโอนไปตามในกรณีที่สมควรดุดแย่คันจัตโนที่น้อมก็หากันหรือว่ากอไผ่โอนไปตามลม อย่าทูลทัดทานให้เสียราชการงานเมืองแม่น่ารักจริงๆนะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอาต,ตมาดูวาทะของท่านแล้วไม่ชื่นใจเป็นนั้นว่าวาทะอย่างนี้ความรู้อย่างนี้อาตมาไม่มีจึงได้ต้องย้อนไปย้อนมาหวังว่าคงได้รับอภัยแต่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าเวลานี้ธรรมกับญาติโยมพุทธบริษัทกําลังศึกษาร่วมกันคือเป็นนักเรียนรู้อุบัณฑด้วยกันสําหรับวันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านพูดไปพูดมาดูเวลาก็หมดเสียแล้วในญาติโยมฉะนั้นก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี